เวลาพูดถึงคำว่า Long Ball Counter ใน eFootball หลายคนจะนึกถึงภาพทีมที่รับลึก รอจังหวะสวนกลับ แล้ววางบอลยาวไปข้างหน้าให้กองหน้าไปสู้ แต่พอจับมาจับคู่กับระบบ สี่ สอง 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 มันกลับกลายเป็นแผนที่มีทั้งความแน่นอนในการป้องกัน และความหลากหลายในการโจมตีอยู่ในชุดเดียวกัน โครงสร้างของแผน กองหลัง สี่ ตัว คู่เซนเตอร์คอยอ่านเกมกลางอากาศและตัดบอลยาว ส่วนฟูลแบ็กทำหน้าที่หลักคือเกมรับ ไม่เติมสูงเกินไป แต่พร้อมดันขึ้นถ้าเห็นจังหวะสวน กองกลางตัวรับ สอง คน Double Pivot นี่คือหัวใจสำคัญของระบบ คอยตัดเกม กดดันตรงกลาง และเป็นจุดเริ่มต้นของบอลยาวออกปีกหรือกองหน้า มิดฟิลด์ตัวรุกด้านข้าง สอง คน ไม่ใช่ปีกกว้าง แต่เป็นแนว YAMF จะคอยเก็บบอลจังหวะ สอง หรือใช้การเชื่อมเกมระหว่างกลางกับกองหน้า กองหน้า สอง ตัว หนึ่ง คนมักจะยืนลึกคอยเชื่อมบอล อีกคนยืนค้ำ รอบบอลยาววิ่งทะลุหลังแนวรับ จุดแข็งของแผน สวนกลับเร็วและตรงจุด พอได้บอลกองกลางคู่กลางจะไม่เสียเวลาต่อบอลหลายจังหวะ แต่จะเลือกแทงยาวหรือเปิดออกด้านกว้างทันทีทำให้คู่ต่อสู้เสียสมดุลเร็ว คู่กองหน้าที่อันตราย ในระบบ สี่ สอง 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 กองหน้าจะไม่โดดเดี่ยวเหมือนการเล่นหน้าเต้าเดียว บอลยาวขึ้นมาจะมีโอกาสพักบอลจ่ายต่อหลุดยิงได้แทบทุกครั้ง เกมรับแน่นตรงกลาง การมีกองหลังสองตัวรับช่วยกัน ยิ่งกับสไตล์ Long Ball Counter ที่มักยืนต่ำอยู่แล้วทำให้ตรงกลางสนามเป็นโซนที่ยากจะเจาะ ความยืดหยุ่นในการโจมตี YAMF ทั้งสองฝั่งสามารถเล่นได้หลายแบบ จะหุบเข้ามาช่วยเชื่อมบอล หรือจะถ่างออกข้างเพื่อสร้างพื้นที่ก็ได้ จุดอ่อนของแผน การครองบอลน้อยกว่า ถ้าเจอคู่แข่งที่เน้นครองบอลสูงๆ เช่น possession game จะรู้สึกว่าแผนนี้รอโอกาสมากกว่าคุมเกม พึ่งพาความแม่นยำของบอลยาว ถ้าจังหวะบอลยาวไม่ตรงไม่แม่น กองหน้าจะไม่ได้เปรียบ แถมทีมอาจเสียบอลง่ายจนถูกกดดันซ้ำ ฟูลแบ็กต้องมีวินัยสูง เพราะเน้นเกมรับมากกว่าเติมบุก ถ้าหลุดตำแหน่งเมื่อไหร่ คู่แข่งจะเจาะด้านข้างได้ง่าย ทำไมผู้เล่นระดับสูงถึงเลือกใช้ ในเกมระดับสูง ดี หนึ่ง หรือการแข่งขันออนไลน์ เรามักเห็นว่าผู้เล่นต้องเผชิญกับคู่แข่งที่ครองบอลแน่น มีจังหวะบุกต่อเนื่อง การเลือกใช้ Long Ball Counter สี่ สอง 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 จึงเป็นการตัดปัญหา ด้วยการไม่ไปแย่งครองบอลตรงกลาง แต่ใช้ความแม่นยำและรวดเร็วสวนกลับกลับมาแทน ที่สำคัญระบบนี้ให้ความ balance ที่ดี รับแน่น สี่ สอง ตัดกลาง รุกเร็ว สอง กองหน้าบวก สอง YAMF ที่พร้อมวิ่ง ไม่เสียสมดุลง่าย ใครเหมาะกับแผนนี้ ผู้เล่นที่ชอบจังหวะเร็วไม่ชอบครองบอลนาน คนที่มีคู่กองหน้าดีๆ เช่น Target Man บวก Fox in the Box หรือ Deep Lying Forward บวก Goal Poacher สายเกมรับเหนียวที่พร้อมรอโอกาสสวน สรุป แผน Long Ball Counter สี่ สอง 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 ใน eFootball ยี่สิบหก เป็นเหมือนกลยุทธ์ที่ตรงไปตรงมา แต่ได้ผลจริง เหมาะกับคนที่อยากได้ความมั่นคงในการป้องกัน และความคมในการสวนกลับ เมื่อใช้ถูกจังหวะ แผนนี้สามารถทำให้ทีมที่ดูเหมือนเป็นฝ่ายตั้งรับ กลายเป็นทีมที่อันตรายที่สุด ได้เพียงแค่หนึ่งจังหวะบอลยาว
หากคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ฝากไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ